สวัสดีค่ะ ครัวเรืองเสนมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำหมูผัดถั่วกันนะคะ ยั่วๆ ตอนนี้เราก็ใส่อันน้ำมันบ่มีพี่น้องใส่น้ำมันงานี่แทนน้ำมันงาแล้วก็น้ำมันทานตะวันเพิ่นว่ามันเป็นลดความอ้วนเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ เพื่อความหอมความแซ่บค่ะ แม่เอาหมูใส่ก่อนเนาะ เราต้องเอาพริกแกงใส่ก่อนใช่ไหมคะตายแล้ว มันโดนมาโซ่ฝีมือให้พี่ให้น้องเบิ่งที่มันลงเลยจังใดว่าซั่น <laughs> พี่น้องบายให้ถ่ายคลิปโดนๆว่าซั่นมื้อนี้ล่ะเอาสิเอาโดนๆให้เบิ่ง คลิปเดียวยาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าอันแนวตัดตอนบ่ค่อยละเอียดปานใดค่ะพี่น้องมันตัดต่อบ่ได้เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นเนาะ อืม หอมนะคะ เราต้องผัดพริกแกงก่อนนะคะ เคี่ยวพริกแกงก็ว่าได้ทีแล้วใส่หมูลงไปเลยนะคะ เพิ่มน้ำมันนิดนึงนะคะ เพื่อความแซ่บความนัวเพื่อความปัง ของอาหารนะคะ แล้วก็เอาหมูลงไปเลยค่ะ เอาลงไปร่วนกันนะคะ หมูผัดถั่ว วันนี้ก็จะออกเป็นอาหารไทยนิดนึงนะคะ จากครัวเรืองแสนประเทศเนเธอร์แลนด์ ฝากไว้กับพี่กับน้อง พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างแดน บ่ว่าสิอยู่ทางยุโรปหรือว่าอยู่อีกหลายๆประเทศเนาะค่ะเนาะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ แซ่บ แซ่บจนลืมเมืองอุบลพุ่นล่ะ สาวอุบลยกมือประนมกราบไหว้ วอนแฟนหญิงชายโปรดช่วยรักเมตตาปราณี สำเนียงขับขานขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี ฝากพี่น้อง YouTube ไว้นำเด้อสักคนหนึ่ง เออเฮ็ดกับข้าวไปนำ ลำไปนำเขาจั่งแซ่บ ยั่วๆนะคะ เว้ากันไปแหน่แหย่กันไปนำซั้นล่ะพี่น้อง หมูผัดถั่ว เราก็สิเคี่ยวก่อนนะคะ คั่วจนกว่าหมูสุกแล้วก็ให้หมูเนี่ย มีความรู้สึกว่าสุกแล้วแล้วก็ ออกข้างกรอบนิดๆนะคะยามเอาถั่วใส่นี่ก็สิได้มีความแซ่บส่วนเคล็ดลับนะคะถั่วเราก็สิเอาไปนอกก่อนอันที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียว เคล็ดลับความอร่อยความแซ่บความนัว บักพริกแกงนี่เพิ่นว่าต้องให้คั่วเพื่อเพื่อว่า อ่ามันสิบ่มันสิบ่คืนมันสิบ่ขมปานใดเนาะค่ะเนาะคันแม่นเฮ็ดบ่คันแม่นเฮ็ดบ่เฮ็ดแบบเร็วๆจั่งซี้เนาะค่ะมันก็สิมีความแบบว่า อ่าบักพริกแกงหลายเอ๊ะคือขมๆแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้เนาะค่ะแต่จริงๆแล้วผัดถั่วนี่ก็ เป็นอาหารที่ว่าบ่ยากดอก แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเนาะพี่น้องเนาะ เคล็ดลับความแซ่บนะคะ ผัดคือกันนั่นล่ะแต่ว่ามันก็ความแซ่บ ผัดแบบใดให้แซ่บผัดแบบใดให้นัว ผีบ้านผีเรือนทำแล้วโอมจงรักจงรักโอมจงหลงจงหลง มามามากินนำกันค่ะ บ่ทันแล้วอยู่เอิ่นกินอย่างเดียวได้แค่นี้ แล้วก็ใส่เลยใช่ไหมคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำมัน ใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาวใส่น้ำตาลนะคะ ใส่แป้งนัวด้วยนะคะ น้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาวไหมคะ ทีละขั้นตอนนะคะ พี่น้องผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้านนี่ก็จะได้ยินเสียงกดบังบอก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 ให้โอ้หิวแล้วเนาะค่ะ กินข้าวผัดเจ้าก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือแป้งนัวนะคะใส่หน่อยกับนัวหน่อยใส่หลายกับนัวหลาย ใส่รสดีด้วยนะคะ เพื่อความแซ่บความอร่อยเสน่ห์ของอาหารนะคะ อันนี้บ่แม่นแป้งนัวนะคะพี่น้อง อันนี้คือผงชูรสนะคะ อันนี้คือน้ำตาลแหม สิว่าโอ้ย ครัวเรืองแสนคือใส่ผงชูรสหลายแท้สิว่า ก็เปิดที่ดูดอากาศนิดนึงนะคะ ก็เป็นเสียงดังแน่ มันบอกหมูก็หมูก็ค่อยหน่อยลงนะเด็กพี่น้อง เพราะว่ามันก็จะได้ความแบบว่า ข้าวเขียวใส่กับพริกแกงแล้วก็ น้ำมันของ น้ำมันลดความอ้วนนะคะ น้ำมันลดความอ้วน ผู้บางคนปฏิว่าพริกแกงนี่ก็บ่ค่อยอยากกินแนวผัดๆปานใดย้านอ้วน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ นานๆกินทีหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วขาวไหมไม่ใส่ เอาไม่ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ต้องใส่นะ น้ำมันหอยก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเขาผัดแบบว่า ไร้น้ำมันหอย น้ำตาล เพราะว่าพริกแกงของเฮานะคะพริกพริกแกงตำเองนะคะ มีความมีความแซ่บมีความนัวมีความ ของเครื่องเทศอยู่แล้วนะคะเนาะ ไม่จำเป็นที่ต้องใส่น้ำมันหอยกับอันนี้แต่ว่าบางคนนี่ใส่ต้องใส่แต่ขาดบ่ได้อีหลีก็คือน้ำตาลเอามาตัดเข้มนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดใส่แล้วก็ ถั่วที่เราน็อก ที่เราเอา นอกน้ำร้อนแล้วก็มานอกน้ำเย็นนะคะเอาน้ำร้อนผ่านแล้วก็มีน้ำนอกน้ำเย็นเพื่อความกรอบนะคะ แต่ย้ำผ่านไปแล้วมันก็สิบ่แฟบ เติมน้ำร้อนนิดนึงนะคะก็มีน้ำขลุกขลิก ใส่ถั่วลงไปแล้วนะคะ ความกรอบความหวานนะคะอยู่กับถั่ว ถั่วฝักยาว จริงๆแล้วสิมาเฮ็ดตำถั่วได้พี่น้องพอดีซื้อมาหลายมื้อแล้วนะคะคุณแม่บอกว่ามันเหี่ยวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลายๆก็แซ่บหลายนะคะ ใบมะกรูดเนี่ยนะคะ เพิ่มความอร่อย เพิ่มความหอม สีสันน่ารับประทานไหมคะ เห็นบ่เห็นบ่แบบเลิศเลยแหละ น่าทานมาก ปิดไฟเลยนะคะ ผัดถั่ว ถั่วผัดพริกเนาะคุณว่า ถั่วผัดพริกแกงเผ็ดนะคะ เสร็จเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาออกไปจากนี้นะคะ กินแล้วกินแล้วค่ะ กินแล้วคลิปที่แล้วเนาะยังค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมาดูกัน มาเบิ่งคนเฮ็ดจักเถื่อบ่เคยเบิ่งคนเฮ็ดจักเถื่ออ๋อ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝากกับพี่กับน้องไว้นำเลยเด้อจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าค่ะ